I retrieve anywhere from 1.3 to 1.7 million balls per year myself. So I really don't like to talk about alligators, but they happen.
What's your wife's name?
Jamie.
Jamie, did you find a ball? No. Oh, come on.
I really enjoy what I do.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ Channel นะครับผม และวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า 10 อันดับอาชีพสุดแปลกแต่ว่ารายได้ดี ในโลกของเรานี้ถือว่ามีหลากหลายอาชีพให้เราได้เลือกทำมากมาย แน่นอนว่าบางคนก็รักในอาชีพของตัวเอง แต่ว่าบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกเบื่องานที่ตัวเองทำเป็นประจำอย่างจำเจ เพราะว่าบางอาชีพนั้นต้องติดต่อลูกค้าแล้วรู้สึกเหนื่อย แถมยังต้องกลับบ้านดึกได้เงินน้อย มีความรู้สึกว่าอยากจะเท จนในที่สุดก็นำไปสู่ความรู้สึกอยากที่จะเปลี่ยนงาน และเริ่มต้นทำอาชีพใหม่ๆ และหาความท้าทายใหม่ๆ ให้กับชีวิตของตัวเอง และเมื่อเวลาเราหางานนั้นก็จะมีอาชีพต่างๆ มากมายให้เราได้เลือกทำ ยกตัวอย่าง 10 อาชีพสุดแปลกที่ผมนำมาฝากในวันนี้ และต้องบอกว่าแต่ละอาชีพนั้นทั้งแปลกและทำรายได้ดีอีกด้วย ส่วนจะมีอาชีพอะไรบ้างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับอันดับที่ 10 อาชีพนักสร้างความสุขสำหรับอาชีพนี้เองถือว่าเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์สังคมในยุคปัจจุบันที่ต้องบอกว่ามีคนขี้เหงาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โดยกลุ่มเป้าหมายหลักของอาชีพนี้นั่นก็คือคนโสด หรือว่าคนที่โดนเพื่อนเททั้งหลายทั้งแหล่ซึ่งอาชีพนี้เองต้องบอกว่าเกิดขึ้นในครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น โดยจุดประสงค์ของเขาก็คือเป็นเพื่อนเที่ยวคลายเหงาพาไปกินข้าวดูหนังหรือว่าเดินเล่น เรียกว่าใช้ชีวิตเหมือนเพื่อนหรือว่าแฟนเลยก็ว่าได้ แต่ต้องบอกว่าเขาไม่มีเรื่องเซ็กมาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เขาค่อนข้างที่จะเคร่งครัด และก็ห้ามเกินเลยเด็ดขาด ส่วนรายได้นั้นมากถึง 2,000 ถึง 3,000 นะครับ ไม่ใช่ต่อครั้งแต่ว่าต่อชั่วโมงเลยทีเดียวโดยส่วนตัวผมมองว่าที่ญี่ปุ่นไม่น่าแปลกอะไรที่จะมีอาชีพนี้นั่นก็เพราะว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เวลาทำงานเขาค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดกับงานเลยทีเดียว แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าอาชีพนักสร้างความสุขนั้นถือว่าเป็นอาชีพที่สามารถหาเงินได้ดีเลยทีเดียว เอาละครับ เราไปต่อกันที่อันดับที่ 9 ของเราเลยดีกว่ากับอันดับที่ 9 อาชีพทดลองชิมอาหารสุนัข หลายๆ คนที่ได้ยินชื่ออาชีพสุดแปลกนี้อาจจะรู้สึกตกใจและก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรอต้องบอกว่ามีคนจ้างจริงๆนะครับผม เพราะว่าสุนัขนั้นไม่สามารถที่จะบอกว่าอาหารอะไรที่กินแล้วรสชาติอร่อยและถูกใจ ด้วยเหตุนี้เองบริษัทที่ผลิตอาหารสุนัขส่วนใหญ่ก็เลยจะจ้างนักทดลองอาหารสัตว์มาทดลองรสชาติรวมไปถึงกลิ่นและก็รูปร่างของอาหารว่าน่าทานและเหมาะกับเจ้าตูบขนาดไหนเห็นแบบนี้แล้วคุณอย่าเพิ่งเบิร์นหน้าหนีนะครับผมเพราะว่าอาชีพสุดแปลกนี้สามารถทำเงินได้ถึงปีละ 1,400,000 บาทเลยทีเดียวถือเป็นหนึ่งในอาชีพสุดแปลกที่เรามักจะไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับผมในหน้ารับสมัครงานเอาละครับผมเราไปต่อกันที่อันดับต่อไปของเราเลยดีกว่ากับอันดับที่ 8 อาชีพนักทดสอบสไลเดอร์ในสวนน้ำสำหรับสวนน้ำนั้นถือว่าเป็นสวรรค์ของใครหลายๆคนนะครับผมและการทำงานในสวนน้ำนั้นก็ถือว่าเป็นอาชีพในฝันของใครหลายๆคนด้วยซึ่งอาชีพนักทดสอบสไลเดอร์ในสวนน้ำนั้นต้องตระเวนไปยังสวนน้ำต่างๆนะครับผมแล้วก็ทดสอบการเล่นสไลเดอร์เพื่อวัดความสนุกและก็ต้องตรวจสอบความปลอดภัยนะครับผมถือเป็นหนึ่งในอาชีพที่มีความเสี่ยงอยู่พอสมควรเพราะว่าถ้าสไลเดอร์นั้นทำไม่ดีคนแรกที่จะต้องตายนั่นก็คือคนที่ทำอาชีพนักทดสอบสไลเดอร์ในสวนน้ำนั่นเองและด้วยความเสี่ยงนี้เองนะครับผมจึงทำให้อาชีพนี้สามารถฟันรายได้สูงถึง1 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวและถ้าจะให้ผมนิยามอาชีพนี้นั่นก็คืออาชีพที่เสี่ยงแต่สนุกนั่นเองเอาละครับเราไปดูอันดับต่อไปของเราเลยดีกว่ากับอันดับที่ 7 อาชีพนักทดสอบความรู้สึกบนผิวหน้า สำหรับอาชีพนี้เชื่อว่าสาวๆหลายคนค่อนข้างสนใจเพราะว่าเป็นการทดสอบผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านั่นเองซึ่งต้องบอกว่าอาชีพนี้สามารถทำรายได้มากถึง800 บาทต่อชั่วโมงเลยนะครับลักษณะการทำงานนั่นก็คือต้องบอกความรู้สึกหลังจากคุณใช้ผลิตภัณฑ์นั้นๆแล้วว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างแน่นอนเมื่อพูดแบบนี้แล้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอาชีพนี้ทำไมทำง่ายจังเลยแต่ผมต้องบอกว่าในกรณีที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์แล้วหน้าพังก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับผมพูดแบบนี้แล้วก็ต้องชั่งใจกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเงินที่ได้มาอาจจะต้องแลกกับความเสี่ยงนิดนึงเอาละครับผมเราไปดูอาชีพต่อไปของเราเลยดีกว่ากับอันดับที่ 6 อาชีพนักงมลูกกอล์ฟ สำหรับอาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่ควรจะมีทุกประเทศนั่นเองนั่นก็เพราะว่าในแต่ละวันนะครับผมก็จะมีนักกอล์ฟที่ตีลูกตกน้ำค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวซึ่งถ้าเป็นบ่อน้ำที่ไทยก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเป็นบ่อน้ำบางแห่งในต่างประเทศนั้นเขาบอกว่ามีจระเข้อาศัยอยู่ด้วยนะด้วยเหตุนี้เองนะครับผมอาชีพนี้ก็เลยต้องคุ้มค่ากับความเสี่ยงมากมายมหาศาลโดยมีมูลค่าถึง 1,800,000 บาทถึง 3,500,000 บาทต่อปีเลยทีเดียวทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงนะครับผมของคนที่งมหาลูกกอล์ฟโดยส่วนตัวผมมองว่าอาชีพนี้ไม่ได้ต่างอะไรจากการลงไปในบ่อจระเข้ดีๆนั่นเอง เอาละครับผมเราไปต่อกันที่อันดับต่อไปของเราเลยดีกว่ากับอันดับที่ 5 อาชีพนักรับจ้างต่อคิว สำหรับอาชีพนี้เองต้องบอกว่าในปัจจุบันก็แพร่หลายมากในเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรอต่อคิวจอง iPhone หรือว่าต่อคิวกดบัตรคอนเสิร์ตหรือว่ารอต่อคิวงานจับมือ BNK48 แน่นอนว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องยืนต่อคิวให้เสียเวลาเพราะว่าในปัจจุบันนี้เรามีอาชีพใหม่เกิดขึ้นนั่นก็คือนักรับจ้างต่อคิวแทนโดยในค่าเฉลี่ยแล้วต่างประเทศเขาจะคิดค่าบริการประมาณ700 บาทต่อคิวซึ่งบางคิวเองนะครับผมถ้าหากว่ารอนานมากๆอาจจะทำรายได้สูงถึง 48,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุที่ทำให้อาชีพนี้มีรายได้ค่อนข้างสูงนั่นก็คือ คนที่กำลังต่อคิวอยู่นั้นอาจจะต้องอดทนกับความร้อนหรือว่าความหิวรวมถึงการปวดปัสสาวะและอุจจาระนั่นเอง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม อาชีพนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพสุดแปลกที่สามารถทำรายได้ดีเลยทีเดียว เอาละครับผมเราไปต่อกันที่อาชีพต่อไปของเราเลยดีกว่ากับอาชีพอันดับที่ 4 อาชีพนักช้อปปิ้งส่วนบุคคลสำหรับอาชีพนี้หลายๆ คนฟังชื่อแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างง่าย ใครๆก็สามารถทำได้ แต่แท้จริงแล้วอาชีพสุดแปลกนี้ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างยากมากเลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่าคุณจะต้องรู้ลึกและก็รู้จริงเกี่ยวกับแฟชั่นแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆ แน่นอนว่าคุณต้องเข้าใจสไตล์การแต่งตัวของลูกค้าของคุณด้วย นั่นก็เพราะว่าในการช้อปปิ้งสินค้านั้นจะต้องถูกใจลูกค้าของคุณทั้งหมด ซึ่งด้วยความสามารถขนาดนี้นะครับผมจึงทำรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 2,300 บาทต่อชั่วโมง แต่สำหรับคนที่เป็นสายแฟชั่นอยู่แล้วนั้นผมต้องบอกว่าอาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่ง่ายและสามารถสร้างรายได้ได้ดีเลยทีเดียว เอาละครับ เราไปต่อกันที่อาชีพต่อไปของเราเลยดีกว่ากับอาชีพอันดับที่ 3 อาชีพนักดมกลิ่นกระดาษชำระ สำหรับอาชีพสุดแปลกนี้เองถือว่าเป็นอาชีพที่คุณจะต้องใช้ทักษะในการดมกลิ่นค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุของการดมกลิ่นกระดาษชำระนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีกลิ่นแปลกปลอมในกระดาษชำระเจือปน ซึ่งถ้าหากว่ามีกลิ่นแปลกปลอมนั้นจะต้องคัดแยกและส่งกลับไปที่โรงงาน ก่อนที่กระดาษนั้นจะถูกจัดจำหน่ายนั่นเอง แถมอาชีพนี้ยังสามารถทำเงินเข้ากระเป๋าได้มากถึงเดือนละ 80,000 ถึง 200,000 บาทสบายๆเลย หลายคนฟังแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าอาชีพนี้ค่อนข้างที่จะสบายใครๆก็ทำได้นะครับ ผมต้องบอกว่าอาชีพนี้คุณจะต้องแลกกับอาการโพรงจมูกอักเสบ ถ้าเป็นน้อยก็โชคดีไป แต่ถ้าเป็นมากก็อาจจะมีค่ารักษาพยาบาลที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว และถ้าให้ผมหาคำจำกัดความของอาชีพนี้นั่นก็คือ อาชีพที่แปลกที่สามารถสร้างรายได้ได้ดี แต่ก็แฝงไปด้วยอันตรายนั่นเอง เอาละครับผมเราไปต่อกันที่อันดับต่อไปของเราเลยดีกว่ากับอันดับที่ 2 อาชีพนักเทสเตียงนอนสำหรับอาชีพนี้นะครับผมที่มาอยู่ในอันดับที่ 1 เพราะว่าเป็นอาชีพในฝันของมนุษย์ออฟฟิศจอมขี้เกียจขี้เซาทั้งหลาย ที่ในทุกๆเช้ามักจะถูกเตียงนอนนั้นดูดไม่ให้ไปทำงานนั่นเองสำหรับอาชีพนี้เองถือว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะสบายมากๆเลยทีเดียว เพียงแค่คุณทิ้งตัวลงนอนบนเตียง และหลังจากตื่นนอน คุณก็แค่มี feedback ว่าเตียงนอนนั้นนุ่มสบายมากแค่ไหน ควรจะต้องปรับปรุงอะไรบ้าง เพียงเท่านี้งานของคุณก็เป็นอันเสร็จ แน่นอนว่าอาชีพนี้นะครับผมสามารถทำเงินได้มากถึง 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว ถือเป็นหนึ่งในอาชีพสุดแปลกที่สามารถทำเงินได้ดีมากเลยอาชีพหนึ่งก็ว่าได้ เอาละครับ เราไปต่อกันที่อาชีพต่อไปของเราเลยดีกว่ากับอาชีพอันดับที่ 1 อาชีพนักชิมไอศครีม ต้องบอกว่าแค่ได้ยินชื่ออาชีพนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพในฝันของใครหลายๆ คนได้เลยทีเดียว แน่นอนว่าอาชีพนี้จะไม่ใช่อาชีพที่คุณต้องตื่นมาทุกเช้าทำงานงกๆ แถมโดนเจ้านายโขกสับและโดนลูกค้าเหวี่ยงวีน ลองสูดหายใจเข้าแล้วมาพักใจสบายๆกับอาชีพนักชิมไอศครีมหวานเย็นเจี๊ยบชื่นใจ แน่นอนว่าอาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่เหมาะกับบ้านเรามาก เพราะว่าบ้านเรานั้นมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว ซึ่งลักษณะการทำงานของอาชีพนี้ก็คือการประเมิน รูปรสกลิ่นสี รวมไปถึงรสสัมผัสโดยรวมของไอติมแต่ละชนิด แล้วก็ไอติมรสชาตินั้นๆ โดยค่าจ้างนั้นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ราวๆ1ล้านบาทถึง3ล้าน5แสนบาทต่อปีเลยทีเดียว แต่อาชีพนี้ก็ยังคงมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะทำอาชีพนี้ คุณต้องเรียนจบจากสาขาวิทยาศาสตร์ด้านอาหารเท่านั้น ถือเป็นหนึ่งในอาชีพที่ค่อนข้างแปลกและสามารถทำรายได้ได้ดี และมีข้อจำกัดในการรับทำงานนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับอาชีพสุดแปลกแต่ว่ารายได้ดี อย่างไรก็ตามอาชีพที่ผมนำมาจัดอันดับในวันนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพทั้งหมดเท่านั้น ยังคงมีอาชีพสุดแปลกอีกหลายอาชีพนะครับผมที่สามารถทำรายได้ได้ดี แต่คุณเองก็อาจจะยังไม่รู้ สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยหรือว่าท้อแค่ไหน ก็ขอให้คุณระบุเป้าหมายและตั้งใจทำอาชีพนั้นๆให้ออกมาดีที่สุดนะครับ แน่นอนว่าไม่ว่าผลลัพธ์นั้นจะออกมาเป็นยังไง แต่คุณก็ได้ทำเต็มที่แล้ว และก่อนจากกันไปในวันนี้ถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ